สนิยมเอา แต่ครูให้ตอบเป็นค่าประมาณก็จะตอบประมาณที่เนี่ยใกล้เท่าไหร่ 1260 จริงไหมคะ สูตรนี้ใช้ได้เลยนะคะ ทบต้นนะคะ นี่ง่ายๆเนาะ แต่ต้องระวังด้วยนะ เป็นปีนะคะ สูตรมันคือเป็นปีนะจ๊ะ อ่ะ ต่อไปข้อ 18 ข้อนี้ง่ายแหละ ข้อนี้ง่ายเลยแหละ ข้อนี้นะคะ ดูรูปแรก ฟึดไปนิดนึง มาอีก 45 องศา ก็คือเพิ่มขึ้นจริงไหมคะ เพิ่ม ตัวนี้นิดนึง กลางไปอีกนิดนึงก็กลายเป็นรูป 2 กลางไปอีกนิดนึงก็กลายเป็นรูป 3 เห็นไหมมันเพิ่มขึ้นทีละ 45 องศาใช่ไหม บวก 45 ตัวนี้บวกเท่าไหร่เนี่ย บวก 45 เหมือนกัน ตัวนี้มานี่ บวกไปอีก 45 บวกเพิ่มขึ้น เห็นไหม บวกเพิ่มขึ้น บวกเพิ่มขึ้น ดังนั้นรูปต่อไปก็ต้องบวกเพิ่มขึ้น กลายเป็นรูปนี้ ตรงกับข้อ 3 นั่นเองค่ะ แน่ ง่ายๆเนาะ ต่อไปข้อ 19 เขาบอกว่าให้จัดให้พ่อแม่นะคะ พ่อแม่พ่ออีพ่ออีแม่นะคะ father and mother นะคะ และบุตรอีก baby อีก 4 คนนะคะ ยืนอยู่เข้าแถวหน้ากระดาน ถ่ายรูปนะคะ โดยให้พ่อกับแม่นี้ยืนมองกลาง ยืนตรงกลางนะคะ เสมอด้วย เสมอคือไปไหนไม่ได้นะคะ จะจัดให้ลูกเนี่ยยืนยังไง ก็แสดงว่าลูกก็ต้องอยู่อย่างนี้ฝั่งละ 2 คนจริงไหมเนี่ยตรงกลาง ดังนั้นพ่อกับแม่เนี่ยสามารถสลับที่กันได้ไหม สลับกันได้นะคะ จัดในแนวตรงคือ n fac ก็คือ2 fac เลย ส่วนลูกมีกี่คน 1 2 3 4 สามารถสลับกันได้เลยนะคะ ก็คือคูณ 4 fac นั่นเองค่ะ การจัดในแนวตรงนะคะ ก็เท่ากับ 2 คูณ 4 3 2 แล้วก็คูณ 1 เนาะ การคูณแฟกคือถอยลงเรื่อยๆ ข้อนี้จะตอบ 48 ค่ะ ตอบข้อ 4 นะคะ อ่ะ ต่อไปอย่ารอช้า ความน่าจะเป็นนะคะ หลังๆมานี่ค่อนข้างจะออกเยอะ ครูเลยยกมาตัวอย่างการทอดลูกเต๋านะคะ 2 ลูก 1 ครั้ง 2 ลูก 1 ครั้ง ความน่าจะเป็นทั้งหมดคือ 36 กรณีเนาะ 36 กรณี ทีนี้เข้าหาความน่าจะเป็นที่ได้ผลรวมมากกว่า 6 อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวของครูนะคะ ครูจะตีตารางแบบนี้มาเพื่อเช็ค 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 ครูจะตีตารางแบบนี้มา อันดับต่อไปค่ะ ครูจะใส่หมายเลข 1 2 3 4 5 6 เพราะว่าลูกเต๋ามีกี่หน้า 6 หน้านะคะ ถ้าอันนี้ 1 ลูก ทีนี้พอ 2 ลูก หรือ 2 ครั้ง ครูจะเขียนอย่างนี้ แล้วครูก็จับคู่กัน 1 1 ต่อไป 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 ต่อไป 2 1 2 2 2 3 2 4 2 5 2 6 ต่อไป 3 1 3 2 3 3 3 4 3 5 3 6 อันนี้คือผลที่ออกนะคะเนี่ย จับคู่ตามช่องเลย 4 1 4 2 4 3 4 4 4 5 แล้วก็ 4 6 5 1 5 2 5 3 5 4 5 5 แล้วก็ 5 6 อันนี้ 6 1 6 2 6 3 6 4 6 5 6 6 เขาให้หาอะไรเราหาได้หมดเลยค่ะตอนนี้ นะเห็นไหมมันจะมีทั้งหมดกรณีทั้งหมดคือ36กรณีแล้วเอาปากกาแดงดีกว่าเนาะ ทั้งหมดคือ36กรณีแล้วตอนนี้ความน่าจะเป็นคือ PE นะ สนใจส่วนทั้งหมดเขาสนใจอะไรแต้มมากกว่า6ค่ะคุณ มากกว่า6เนี่ยได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21เห็นไหมมันจะเป็นช่องนักเรียนถ้านักเรียนแบบเช็คถูกนะ มันจะง่ายทันทีเลยเห็นไหมคะมันจะเป็นช่องเนี่ยมากกว่า6มีทั้งหมด21กรณี ใช้ไม่7ค่ะ ใช้ไม่3 7 3 7 21 32ดังนั้นตอบข้อ3ค่ะถ้านักเรียนเช็คผิดไปแม้แต่ตัวเดียวโจทย์พร้อมมีคำตอบเสมอนะคะครูบอกเลย ง่ายด้วยวิธีนี้แล้วก็ชัวร์มากนะคะ1คะแนนก็มีค่าเนาะ ต่อไปข้อ21ข้อนี้นะคะเกี่ยวกับ อสมการแก้ยังไงคะแบบนี้มันมี2ฝั่งเลยวิธีการเนาะ โอ้ยสมนาวกันออกกระเดียแท้เนาะ ใครฟังเราไม่ออกก็จะฟังไม่ออกนะคะเมื่อกี้ทำยังไงคะครู บอกเลยว่าอะไรที่มันห่าง x มากที่สุดน่ะกำจัดออกไปซะ ก็คือลบ2ย้ายข้างค่ะ ก็จะเป็น18บวก2แต่คุณต้องบวกทั้ง2ทาง ฝั่งเนี้ยตรงกลางเหลือ 2x อันนี้เหลือ12เท่าไหร่คะ 2x ครูขาเข้าใจไหมคะถ้าเรียนเก็ตบรรทัดนี้แสดงว่าโอเคผ่าน นะ คือต้องบวกทั้งสองทางทีเนี้ย ครูอยากได้ x ตัวเดียวย้าย2ไปทำอะไรมันคูณอยู่เนาะย้ายไป หารจ้า อ้าวหารตัวนี้หารได้10อันนี้ได้6ก็จะได้เป็น x มากกว่า6น้อยกว่าเท่ากับ10ตัวเลขที่ใช้ได้เวลาอ่านเห็นไหมครูจะอ่าน x มากกว่า6มากกว่า6แต่น้อยกว่าเท่ากับ10แสดงว่าเป็น7 8 9เอา10ไหมนี่มีเครื่องหมายเท่ากับก็เอาเนาะ จบค่ะจบข่าวตอบข้อ4ค่ะแบบนี้นะคะโอเค ต่อไปข้อ22ข้อนี้ข้อใดต่อไปนี้ผิด ข้อใดต่อไปนี้ผิดข้อแรกต้องเรียนดูเลย เซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซตนะคะดังนั้นข้อนี้ถูกแน่นอนนะคะ1เป็นสมาชิกของ A คำว่าเป็นสมาชิกคือหยิบตัวนั้นมาใส่สมาชิกเลยดังนั้นถูกต้อง เซตของเซตว่างเป็นสมาชิกของ A จริงไหมครูเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เองว่าคำว่าสมาชิกเนี่ยมันไม่ต้องเอาอะไรมาใส่ปีกงปีกาไม่ต้องนะคะดังนั้นข้อนี้ผิดนะคะตอบข้อ3เลยนะคะอันนี้ถูกอยู่แล้วนะคะ power set นะคะ power set ต้องใส่ปีกาให้มันนะคะโอเคต่อไป ข้อนี้ค่ะ ข้อ 23 ข้อ 23ครูรู้สึกครูเฉลยผิดเนาะ เดี๋ยวครูเฉลยให้ดูในนี้ก็แล้วกัน เขาบอกว่าจากการสำรวจนักเรียนห้องหนึ่งมี 20 คนชอบ ครูอยากให้นักเรียนใส่ keyword คำนี้ไว้นะ โอ้โหมันหน่อยโพด เข้าใจคำนี้ก่อน มี 20 คนชอบทั้งไทยและคณิตแสดงว่าไม่มีใครชอบเหนือนี้เลยนะคะ math กับไทยนะคะ 20 คนเนี่ยคือชอบอยู่แค่นี้ มี 5 คนไม่ชอบคณิต อ๋อมี 5 คนไม่ชอบไทย ไม่ชอบไทยเลยก็คือพื้นที่ตรงไหน พื้นที่ตรงนี้จริงไหมคะ ก็คือเนี่ยชอบคณิตตรงนี้เลย ไม่ชอบไทยก็คือชอบคณิตอยู่แล้ว เพราะว่ามี 2 วิชาจริงไหม มี 6 คนไม่ชอบคณิต ก็ต้องชอบไทยอย่างเดียวแหละ 6 คนเนี่ยชอบไทยอย่างเดียวเลยนะคะ พื้นที่ตรงนี้ แล้วอยากถามว่ามีกี่คนกันนะ ที่อะไร ที่ชอบไทยกับคณิตก็ตรงนี้ไง แต่เขาบอกว่าตรงเนี้ยพื้นที่บริเวณทั้งหมดมี 20 จริงไหม กินไปแล้วเท่าไหร่ กินไปแล้วลบ6กินไปแล้วลบ5ดังนั้นพื้นที่ตรงนี้ตอบ โอ้ย พื้นที่ตรงนี้ตอบเท่าไหร่ 9 นี่ไง ตอบ 9 นะคะ เห็นไหม เมื่อกี้ครูยังเขียน 11 เลย ตอบ 9 นะคะ ข้อ 2 แบบนี้นะ โอเค ต่อไปข้อ 24 เขาบอกว่าในการสอบมีผู้เข้าแข่งขันนะคะ 100 คน ขึ้นหน่อยเถอะเนาะ 100 คน มีผู้เข้าสอบต้องสอบผ่าน 2 วิชานะคะ ผลปรากฏว่า สอบตกวิชาคณิตศาสตร์ 5 คน เอา 50 คน แสดงว่ามีคณิต ภาษาอังกฤษตก 60 คน ตกทั้ง 2 วิชา ครูอยากให้นักเรียนเหลือบมามองคำว่าตกทั้ง 2 วิชานะคะ ตรงนี้มันจะสามารถเอามาใส่ตรงนี้ได้เลย อันนี้คือพวกสอบตกนะ เขาบอกว่าตกอังกฤษเท่าไหร่ ตกอังกฤษ 60 แสดงว่ากินไปแล้ว 20 เหลือ 40 จริงไหมคะ ตกคณิต 50 กินไปแล้ว 20 เหลือ 30 แสดงว่าพวกที่ตกนี่กี่คน รวมแล้วกี่คนลูก 60 90 คนจริงไหมเนี่ยคือตก แต่เขาถามหาว่าคนที่ผ่านได้รับทุนคือบริเวณด้านนอกจริงไหมคะ บริเวณด้านนอกเลยก็เอา 100 คนทั้งหมดเนี่ยมาลบ ดังนั้นพวกที่ผ่านก็แค่เท่าไหร่ แค่ 10 คนจบข่าวค่ะ เนี่ย เสร็จเลยนะคะ ข้อ 1 ค่ะ ต่อไปข้อนี้ขออนุญาตแก้โจทย์นิดนึงนะคะ พอดีครูเขียนโจทย์เลยไปทำให้ความหมายข้อนี้ผิดนะคะ ถ้าสมมุติว่าโจทย์ไม่เคลียร์ คนทำก็คงไม่เคลียร์ด้วยเนาะ ขอประทานอภัยจริงๆนะคะ ข้อ 25 โจทย์ต้องเป็นแบบนี้นะ ข้อมูลใดต่อไปนี้ ตืดตืดตืดค่าเฉลี่ยเลขคณิตชุดนี้มีค่าเท่ากับมัธยฐาน เขาบอกว่าถ้าค่าเฉลี่ยมันมีค่าเท่ากับมัธยฐานแล้ว x มีค่าเท่าใด ก่อนอื่นถ้าคำนี้มาให้นักเรียนเรียงตัวเลขเลยค่ะ พอคำว่ามัธยฐานมาให้เรียงตัวเลขเลย 3 x เราไม่รู้เลย x เท่าไหร่ 6 6 10 ครูให้ x อยู่ตรงนี้ก่อน อันเนื่องมาจากว่ามันบอกว่ามัธยฐานเท่ากับค่าเฉลี่ย แสดงว่าค่าเฉลี่ยมีค่าเท่าไหร่เหมือนกัน อันนี้ค่าเฉลี่ยก็ต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ 6 เพราะมัธยฐานคือค่ากลางจริงไหม มัธยฐานก็ต้องเป็น 6 แต่เขาให้หา x นักเรียนหา x จากอะไร x bar เท่ากับซิกมา x หาร n ผลรวมหารด้วยจำนวนซิกมา x ก็คือ3บวก x บวก6บวก6แล้วก็บวก10หารด้วยกี่ตัวเนี่ย5มีค่าเท่ากับมัธยฐานนะคะเนี่ยคือตรงนี้เนาะสังเกตว่าทำไมครูวาง x ไว้ตรงนี้ดูตัวเลือกค่ะ ตัวเลือกครูไม่เกิน6จริงไหมเนี่ยถ้าเราก็ต้องวาง x ไว้ตรงนี้อยู่แล้วได้เท่าไหร่ได้6เนาะเพราะว่ามันเท่ากันกับค่าเฉลี่ยดังนั้นก็ x bar ก็คือค่าเฉลี่ยก็มีค่าเป็น6 6 5 30ค่ะย้ายข้างขึ้นมาเนาะ